สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะมื้อนี้พบกับเซียนบุรีรัมย์กับ Jedank เนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเข้า52ตรงๆข้างล่างข้างบนด้วย ทั้งนี่ค่ะ เขาทั้ง22เขาทั้ง52ค่ะ วันนี้ล่างได้ไปแล้วนะคิดก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ งวดที่แล้ว52กับ22กับเขาที่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับผม
หาบันนี้งวดนี้ล่าง
เอา หมดแล้วที่ผมให้ไปแล้วเนาะ
ค่ะล่างให้ไปแล้วค่ะ ก็เหลือบนบ่ เหลือบนกับโค้งสุดท้ายบ่
บนผมมันเป็นเลขตั้งหลัก
อ๋อเป็น
สามตัวอาจจะมาสักสองตัวนี่แหละ
อ๋อเลขตั้งหลัก แล้วก็เน้นล่าง
เพราะว่ามันเข้ามาแล้วงวดนี้เป็นงวดที่19
19
งวดที่19มันไม่เคยรุด
งวดนี้งวดที่19
แต่ส่วนมากมันมาตัวเดียวหรือว่าสองตัวนี่แหละ อันนี้ก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างคือกันแต่ว่าเน้นบน
เลขตั้งหลัก สิเฮ็ดคือเก่าบ่ฮะ
เดี๋ยวจะจับให้สักสามหางกับพ่อละ
อ๋อจับเลยเนาะ
มาก ฮะ
จับเลยแม่นบ่ เซียนบุรีรัมย์
โอ้มีลักร้อยดอกเอาแค่สองตัวเดียวละ
ค่ะได้ หวังว่างวดนี้สิรวยแล้วก็เน้นล่างให้นำเนาะ
ครับมันก็ใกล้เคียงกันเด้อ
ค่ะ
มันมีเอกลักษณ์
อ๋อ
มีสาม
มี3
มีห้า
มี5
มีแปด
มี8ขีดขีดขีดซี่ใต้ลงมาซี่ตนบ่
บ่ได้ขีดอ่ะ
บ่ เรียงกันไปเรื่อยเนาะ
เขียนไปธรรมดาเนี่ย
จ้ะ
เรียงไปสามตัวเนี่ยมีห้า
358
มีสามมีห้ามีแปด
ค่ะ
ให้จับใจกันเอานะ ไอ้วิน
มีแค่3ตัวนี้จับใส่กันเอา
ครับ
ปกติมันมาจากตัวล่ะมาตัวเดียวหรือ2หรือ3
ส่วนมากมันมาตัวเดียวบางครั้งก็มาจับคู่กันมาทางนี้บางครั้งก็มาตัวเดียว
อ๋อ
งวดก่อนนั่นมันผมให้ไป084มันมา41145เนาะ
เอ้า 084ติดหนึ่งติดตัวเดียว อ๋อ
งวดปีก่อนๆนั่นจะ1158มันมาห้าตัวเดียวมา
158 อ๋อ
ข้างบนนะ มา 52
อ๋อ อ๋อ
มันมาส่วนมากจะมาตัวเดียวมากกว่า
ส่วนมากมาตัวอยู่กลางบ่หรือตัวอยู่ขอบ ตัวอยู่กลาง
มันจะตัวมากอาจจะมาตัวแรกเลยล่ะ
อ๋อตัวแรก งวดนี้มา
ข้างมันก็ไปตัวกลางตัวไป มันเข้าทุกงวดอยู่หรอกแต่ว่าเขาจับใส่เห็นบ่ได้กินดอก
งวดนี้มาสามเขาบอกว่าสามดับสามแต่ว่ามาแห้งแห้งสามนะ
ว่า
ค่ะ
มันมี3มี5มี8ของผมนะ
เขาเจ้าว่าดับสามกันสามคือมาแห้งแต่งวดนี้ทุกงวดบ่มีเลย บัดนี้
แห้งอยู่แห้งอยู่3นั่น
บัดนี้เลขพันมาหามาหาแห้งก็สามอีก
5ก็มาแห้งแห้งกว่า3อีก
ค่ะ ที่นี่
แต่ละช่องแต่ละที่แต่ละแห่งก็ได้มาตั้ง5นี่หลายหลายชุด
แม่นที่นี่เจ้ารับกินศูนย์กับห้า <laughs> เจ้ารับกิน
0 กับ 5 เท่านั้นล่างบ่
บนล่าง
อ๋อ
นะแต่ว่าแต่ส่วนมากจะปล่อยมาตัวหนึ่งหรือว่าดับคู่กับสองเที่ยแล้ว เจ้ารับกินนะ แต่ลางเที่ยมันบ่แน่นอนดอกลางเที่ยก็มานำกันเต็มๆเลย
แม่นอยู่
บ่แน่นอน ก็เบิ่งเป็นแนวทาง
เจ้ารับกินก็ถ้าสองตัวผมก็ไม่อยู่ มี0กับ4แล้วเจ้ารับกิน
อ๋อศูนย์กับสี่
แม่นอยู่
อ๋อน่าสิปล่อย
ข้างบนก็6กับ4
น่าสิปล่อยศูนย์ถิ่มได้เนาะ
แม่นอยู่
เลือกตัดศูนย์ออกซะ เอาหาไว้เอาสี่ไว้
ผมกินได้อย่างผมตัวนี้แล้ว
ตัวใด
เล่นล่าง53
53ตัวเดียว แล้วก็ตัวอื่นก็มี
53 35นี่แหละ
วันนี้ข้างบนจับคู่ตัวใด
เมื่อกี้ผมยังไม่จับข้างบนเลยเนาะ
จ้ะ
เราจับให้จักน้อยก็ได้มันก็
ค่ะ
จะมีอยู่35
35
58
58
38
38
ไปจับวินกันนะ3ตัวนั่นละมันเข้าสู่หัวดูแต่ก่อนๆผมก็ไม่ได้บอกหรอกเลยตั้งรับ
อ๋อ 35นี่งาม
ครับ
38 38มาเบาๆเบามาก
ไม่ว่า เพราะว่าเน้น8นั่นละ8ละหน่วยบน
อ๋อ 8หลักหน่วยก็สิ58 58เป็นเลขดับบนล่างมานี่ ก็สิมาได้ 35 ล่ะ35ล่ะตัวเด่น
แล้วก็ 8 โอ้นั่นละ
เด่นได้คู่เดียว35อ๋อ ก็แล้วแต่บุญไผบุญมันดวงไผดวงมันน่ะเนาะโตบ่มักออกเด้
แม่นอยู่แม่น โอเคมัน
ค่ะไปมักโตบ่ออกพุ่นเด้
เอาวันนี้ผม ข้างล่างผมเน้นให้เฉพาะเด้อ 53นี่53 35
ค่ะ 53 ค่ะค่ะเน้นให้แล้ว ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอให้เข้าขอให้ปังทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
ครับผม
งวดก่อนเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้วเนาะ
ฟังอยู่แล้วก็ช่วงใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
จ้าจ้าส่งท้ายปี
จะได้มาเข้าดาวกันที่บ้าน
ค่ะสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะอายุเท่าใดแล้วค่ะ
ครับ
อายุเท่าใดแล้ว
ครับครับครับ
เกิดก่อนเจ๊แดงบ่
ฮะ
เกิดก่อนเจ๊แดงบ่หรือรุ่น
อ๋อผม02
อายุ 62
ผม02พศ
อ๋อเกิดก่อนรุ่นอ้าย รุ่นอ้าย2ปี
665แล้ว
3ปีรุ่น
เดี๋ยววันที่29นี่ก็ เข้าไป667แล้ว
อ๋อเกิดวันที่29บ่
29 ธันวาคม้
โอ ยกะอวยพรปีใหม่เดี๋ยวงวดหน้าพอดีเลยอวยพรปีใหม่อวยพรวันเกิดพร้อมเนาะ
โอ้ ครับครับ
สุขภาพแข็งแรงอายุยั่นยืนนานอยู่นำกันโดน จ้ะ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาวันที่29เฮากะ ร่วมฉลองวันเกิดให้กับเซียน บุรีรัมย์ วันที่29เพิ่นน่าจะมาให้อีกงวดหนึ่งงวดหน้าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ไปเบิ่งเลขเพิ่นนำกันค่ะวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ ซื้อสินค้ามาได้เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเมื่อกี้เนาะ 092-889-2568 ค่ะ แล้วก็ แคลเซียมแคแม็กบำรุง กระดูกค่ะ แล้วก็บำรุงสายตา12 oil plus แล้วก็ครีม กลางวันครีมกลางคืนชะลอวัยนะคะชะลอวัยเห็นผล ค่ะ358เลือกตัวใดตัวหนึ่งตัวใดสิมาคิดว่าอยู่ในใจของเฮาสิมา3หรือมา5 5มาแห้งเสียเหลือเกินแห้ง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 หลายเนาะค่ะเนาะนี่คืองวดนี้แต่ว่าที่แน่ๆน่ะ นี่ค่ะงวดที่แล้วมาเพิ่นให้ล่าง แต่ว่ามันมาบนค่ะ เพิ่นให้ล่างแต่ว่ามาบน ตัวเด่นก็คือ5242มาออก22มันเด้อ หลักหน่วยเพิ่นให้หลักหน่วยพร้อมเนาะค่ะ แล้วก็ หลักหน่วยคือ2เพิ่นว่าน่ะดู นี่คันฮู้จักจังสิทุ่มเลยเนาะ มีหน้าขายหน้ามีเมียขายเมีย มีผัวขายผัว เมียมันคือสิบ่ขายดอกใช้ประโยชน์ซักผ้าเฮ็ดแนวกินให้อยู่ แต่ว่าผัวนี่คันบ่มีประโยชน์ขายเนาะ ขายผัวจะซื้อเลขเลยเฮาน่ะ เอา นี่คือล่างค่ะท่านผู้ชมนี่คือล่างที่เพิ่นให้งวดก่อนนี่งวดนี้ล่ะ เด่นที่53เด่นคือ5ค่ะ35เด่นให้53ตัวเดียวกันเลยค่ะ นะคะเอาล่าง ข้างบน นี่ค่ะน่าสิถือบททั้งบนทั้งล่างนะคะท่านผู้ชมนี่75 65นี่เป็นเลขที่ชอบหรือมันสิมา55ค่ะ เนาะ หามาแห้งค่ะ ยังไงก็มี5ถ้าหนีหาเฮาบ่ได้กินเลยถ้าเขาเอาหนีเนาะ มาแรงตัวไหนชอบจะเอาหนีตัวนั้นเนาะ นี่ค่ะตัวเดียวกันเลยค่ะเอาฝากไว้เป็นแนวทางนะคะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีด้วยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ ขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรง เนาะเหนือสิ่งอื่นใด มีกำลังแรงใจหาเงิน ถ้าร่างกายสุขภาพบ่แข็งแรงล่ะ ตอนท่านป่วยท่านจะรู้เลยว่าไม่ปรารถนาอะไรเลย ขอปรารถนาให้แต่ร่างกายแข็งแรง บ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาท่านป่วยขึ้นมาเมื่อใดเนี่ยล่ะคือธรรมะนะคะท่านจะได้ธรรมะในจิตใจแล้วก็ท่านจะได้รู้ว่าร่างกายนี้สำคัญตรงที่แข็งแรงนะคะ มีเงินรวยล้นฟ้าหรือยากจนถ้าสุขภาพบ่แข็งแรงคือทุกข์มหันต์ นะคะคือเป็นทุกข์มากๆมากๆเลย เจ๊แดงป่วยมาแล้ว2รอบยังเห็นธรรมะตอนบ่ป่วยบ่เห็นธรรมะคนที่ อวยพรให้สุขภาพแข็งแรงนี่เอ้ยบ่มักปากขึ้นแล้วให้แข็งแรงแข็งแรงนี่ ปรารถนาให้นั่นได้ฮู้ผู้สู้แล้วก็อีหยังให้ได้สู้ผู้ดีให้เงินให้ทองหลั่งมาพุ่นมักปรารถนาพุ่นเนาะ พอแก่ตัวมาถึงรู้ว่าสุขภาพนั้นแข็งสำคัญขนาดไหน นะ เพราะฉะนั้นดูแลสุขภาพ ของเฮาให้มันดีค่ะ จะได้มีกำลังใจต่อสู้ หาเงินบ่อึดบ่อยากใช้สมองสองมือ หาเท่าใดก็ได้กินคันบ่เกียจคร้านค่ะท่านผู้ชมเนาะแล้วใช้สมองว่าจะหาเงินอะไรถึงจะได้ หาเงินน้อยเงินมากเริ่มขยับขยายก็อยู่ที่สมองเฮานี่ล่ะค่ะ เอา เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ